ว้าว สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ นิวจะมาเผยสูตรลิปบาล์มค่ะ ที่ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่ตัวนะคะ แต่ว่าใช้ดีมากเลยนะคะ โดยที่เราจะนำไขผึ้งที่นิวได้สกัดกับมือเมื่อคลิปที่แล้วนะคะอ่ะจะมีวัตถุดิบอุปกรณ์สูตรยังไงนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีเพียงสองส่วนเท่านั้นนะคะ ก็จะมีส่วนของไขผึ้งนะคะ แว็กซ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ส่วนของน้ำมันนั่นเองนะคะอ่าแต่ว่าไขผึ้งที่เราจะมาใช้กันในวันนี้นะคะ จะเป็นไขผึ้งที่นิวได้สกัดในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ที่นิวได้สาธิตวิธีการสกัดไขผึ้งธรรมชาตินะคะ นี่เลย หอมมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีตัวนี้นะคะ เราก็สามารถใช้อีกตัวได้ค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบเม็ดๆขาวๆแบบนี้นะคะ ก็คือไขผึ้งธรรมชาติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาได้ผ่านการสกัดสีแล้วก็สกัดกลิ่นออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบเม็ดๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สอง ส่วนของน้ำมันค่ะ เราจะใช้น้ำมันธรรมชาตินะคะ ตัวใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีทุกตัวนะคะ ในสูตรนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า ในขั้นตอนวิธีทำเนี่ย เราจะมาเลือกใช้น้ำมันตัวไหนกันบ้างนะคะอาอาจจะเป็นน้ำมัน jojoba oil น้ำมัน avocado oil นะคะ น้ำมันแมคคาเดเมีย น้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ น้ำมันอัลมอนด์นะคะ น้ำมันละหุ่ง หรือว่าจะเป็นน้ำมันดอกคำฝอยนะคะอ่าต่อไปอุปกรณ์ค่ะ มีเพียงเท่านี้นะคะอ่าก็จะมีเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็หลอดแท่งแก้วคนสารนะคะ แล้วก็บีกเกอร์นะคะ และสุดท้ายนะคะ ตลับลิปบาล์มค่ะ เอาไว้บรรจุลิปบาล์มนะคะอ่าไปดูวิธีทำกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตรในวันนี้นะคะ เราจะใช้ Bee Wax จำนวน สิบ กรัมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะสี่สิบ กรัมนะคะ ซึ่งน้ำมัน สี่สิบ กรัมตรงเนี้ยเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าใครมีตัวไหนมีน้ำมันตัวเดียวเราก็ใช้น้ำมันตัวเดียวได้นะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ชั่งกันเลย เรามาใช้ Bee Wax นะคะ สิบ กรัมอ่าชั่งกันเลย กดศูนย์ก่อน อ่า เพิ่มนะคะ ต้องเพิ่ม จะแข็งนิดนึง แต่ก็ยังหั่นได้อยู่นะคะ ได้ไปแล้ว สี่ กรัม ห้า กรัม ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ดีนะคะ เขาจะได้ละลายเร็วเนาะ เราจะต้อง นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ไปในบีกเกอร์เดียวกัน ตอนนี้ แปด กรัมแล้ว สิบ กรัม เก้า กรัม อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ครบนะคะ สิบ กรัม ส่วนน้ำมันนะคะ จะใช้น้ำมันตัวไหนบ้างดี อ่า น้ำมันนะคะ เลือกมาได้เลยค่ะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบ กรัมนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้จะใช้น้ำมันอะโวคาโด นะคะ น้ำมันอะโวคาโด oil แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ ว่าที่บ้านเรามีตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นนะคะ หรือว่าจะใช้ตัวเดียวก็ได้นะคะ สี่สิบ กรัม ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆ ผสมกันไปเลย ใช้หมดเลยก็ได้นะคะ น้ำมันเมล็ดองุ่นก็ดีนะคะ ซึม ซึมเข้าริมฝีปากได้อย่างรวดเร็วนะคะ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ อ่า ขาดไม่ได้นะคะ น้ำมันละหุ่งนะคะ น้ำมันละหุ่ง ดีมากเลย เป็นส่วนผสมของลิปนะคะ ส่วนใหญ่ สามสิบ กรัมแล้ว อะไรอีกดี กี้ใช้อะไรเอ่ย น้ำมันละหุ่งเนาะ อะโวคาโด เมล็ดองุ่น อ่า เดี๋ยวมี โจโจบาออยล์ด้วยนะคะ ใส่ไปเลย ตัวนี้ ตัวนี้ดีมาก อืม โอเค เดี๋ยว มี น้ำมันแมคคาเดเมียด้วยดีกว่า อีกนิดเดียว นะคะ อ่า ครบ สี่สิบ กรัมแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปในไมโครเวฟค่ะ เวฟให้ละลายหมดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ นี่นะคะ ออกจากไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สีเหลืองสวยงามนะคะ สีธรรมชาติจากไขผึ้งของเรานะคะ ซึ่งสูตรเนี้ยนิวจะไม่ใส่น้ำหอมนะคะ เพราะว่า Bee Wax ไขผึ้งของเราเนี่ยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นน้ำผึ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาเย็นตัวลงสักพักนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตลับลิปบาล์มนะคะ อ่า ให้เขาเย็นตัวลงสักพักนะคะ หรือว่าใครจะใส่สีใส่กลิ่นก็ได้นะคะ แต่ว่านี่สีสวยงามแล้วนะคะ นิวชอบแบบนี้ไม่เติมอะไรทางนั้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย มีแค่ส่วนของไขผึ้งนะคะ แล้วก็น้ำมันแค่นี้นะคะ เอามารวมกันเวฟละลาย แล้วก็เทลงตลับนะคะ เห็นไหมคะว่าที่บ้านมีอะไรก็จับมาทำได้เลย เนาะ เราไม่ซีเรียส โอเคนะคะ นิวจะเทแล้วนะคะ มาเทไปพร้อมๆกันเลย ตลับนี้ก็จะประมาณ เอ่อ สิบ กรัมนะคะ ส่วนผสมของเราเท่าไหร่นะ Bee Wax สิบ กรัม น้ำมันรวม สี่สิบ กรัม ใช่ไหมคะ รวมเป็น ห้าสิบ กรัม ก็ ควรจะได้ ห้า ตลับใช่ไหมคะ ตลับละ สิบ กรัม นี่ ค่อนข้างที่จะ เป๊ะอีกแล้วนะคะ เป๊ะหรือเปล่า โอ้ พอดีเป๊ะเลยค่ะ ได้ ห้า ตลับนะคะ เดี๋ยวเราก็แค่รอให้เขาแห้งนะคะ สักประมาณ ไม่น่าถึงหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ จะรอพร้อมกันไหมคะ หมดแล้วนะคะ อ่า หรือว่าใครอยากจะเทสเนื้อสัมผัสนะคะ ก็ลองเอาป้ายแขนก็ได้ค่ะ แต่ร้อนมากเลย หรือว่าอาจจะเอาตรงขอบมันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดถุงมือ อ่า นี่นะคะ อาจจะลองใช้แตะแบบนี้นะคะ หรือว่าตรงขอบนี้ก็ได้เอามาเทส อือหือ มันให้แบบความรู้สึกธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ซึมดีมากเลย เดี๋ยวเราจะรอให้เขาแห้งนะคะ ลิปบาล์มเซ็ตตัวแล้วค่ะ ที่จริงแล้วนิวแอบเอาเข้าตู้เย็นมานะคะ <laughs> อ่า นี่ไง เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะคะ ปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อนแบบนี้ อ่า แบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ผลงานของนิวนะคะ อ่า เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ เดี๋ยวนิวจะมาลองเทสกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะ หอม ตื่นเต้นจังเลย ว้าว คือมันแบบรู้สึกดีมากอะค่ะ บอกไม่ถูกอะ คือไร้สารเคมีไร้สารอันตรายอะนะคะ บำรุงดี นะคะ นิวก็จะเก็บไว้ใช้หนึ่งอันนะคะ แล้วเหลือสี่อันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ไปติดตามชมนะคะ ไปรอลุ้นกันนะคะว่านิวจะไปแจกใน Facebook กลุ่มบ้านสบู่ช่อผกานั่นเองนะคะ เจอกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบคลิปนะคะ จากบ้านสบู่ช่อผกา คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นนะคะ รอติดตามชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมกด subscribe ทางด้านนี้นะคะ คลิปล่าสุดทางด้านนี้ค่ะ บ๊ายบาย